สวัสดีค่ะทุกคน อุ๊ย ตกใจหมดเลยพิซซ่า โอ้วันนี้เรามาอยู่กันในแมปElevator นะคะ ลิฟต์นั่นเอง หนีผีจาก ลิฟต์นะ เอ้ย เราพูดถูกหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ไม่เป็นไร แต่ว่าหลังจากเราที่ไม่ได้ลงคลิปมา2 วันนะคะ เพราะว่า ไม่มีอะไรจะลงเลย ก็ เลยมาเล่นเกมง่ายๆ สบายๆ ที่หลบที่ไหนก็ได้นะคะ มาอัดวันนี้ อ้าว เฮ้ย อ้าว เราซื้อสปีดนะ จริงดี เอาไปเล่น โอ้ย อันนี้เติม Robux ก็ ปึ๊บ อ้าว โดดขึ้นไปแบบนี้ ซื้อสปีดมา1 อัน อันไหนดี นั่นสิ เอาอันไหนดี เอากิน แล้วกัน เอาอันนี้ เอาอันนี้1 ไลฟ์นะคะโอเค เราซื้อของเสร็จแล้ว ไปลุยกันเลย โว้ โอ้อาอันนี้จำได้แล้ว อ้าว เข้าลิฟต์แล้ว ปิดเสียงปิดเสียง ไม่ได้ยินเสียงหน่อยนะคะ เพราะว่าเราปิดเสียง เผื่อมีอะไรติด ลิขสิทธิ์นะคะ มาต่อกันเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยแป๊บนึงดิ เราไปกดอะไรเนี่ย อ๋อ คือเราห้ามกด2นะคะ กด2ก็คือ เฮ้ย เดี๋ยว เปิดเสียง เปิดเสียงดิ เสียงดังมาก อ้า ระเบิดหรือน่ะ เข้าลิฟต์เร็ว เข้าลิฟต์เร็ว แม่ จะเล่นทำไมเหรอ อยู่ในลิฟต์ดีกว่า ในลิฟต์เห็นนะคะ แล้วก็นะ ไปแล้ว ไม่รอดแน่ทุกคนโอ้รอดรอด เยี่ยมเลยในที่สุดก็รอดนะคะ หวังว่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์ในคลิปนะคะ คือพี่เรากำลังดู YouTube อยู่ก็เสียงมีเสียงนิดนึงนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ อาจจะเปิดอันนี้ปล่อยหน่อย มา ให้ นี่น่าจะนี่ อุ้ยอุ้ยอะ อะไรวะ อะไรน่ะ อุ้ยเฮ้ยมีเสียงอะไรด้วยอ่ะ มันจะทะลุออกมาแล้ว โอ้ my god หลบอยู่ที่เดิมหลบอยู่ที่เดิมนะคะแบบนี้ อะไรเนี่ย อุ้ยระเบิดออกมาแล้ว Slender Man นั่นเอง เพลงมันน่ากลัว เอาไว้เห็นนะคะ แดงมาก แดงมากทุกคนตอนนี้ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงเราหรือเปล่านะคะเพราะว่าเสียงเกมดังมาก ไม่รู้ละคนขอให้มันอย่าเข้ามาในลิฟต์ได้ไหมอ่ะ น่ากลัวมาก ปิดไฟปิดไฟ เยี่ยม ก็ปาร์ตี้ไฟนะคะ ผู้หญิง ที่มีคนผมเหมือนเราด้วย ก็หวังว่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ เพลงอะไรไม่รู้ใครเปิดลำโพงหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ มาละเกมเริ่มละ คลิปนี้ก็ห้ามเกิน15 นาที ไม่รู้ทำได้หรือเปล่าเพราะว่ามันอันนั้นมากเลยอ่ะโอ้ นี่มันด่านเดิมนี่ว่าทุกคน กลับมาแล้ว เรากลับมาแล้วเฮ้ยเราไม่รู้มันมีด่านนี้ด้วย เข้าไปดิ กลับมาแล้ว มา ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก็จะมาเล่นชิงช้าโชว์นะคะ นี่ ว้าย อะไรวะ อุ้ยมันไม่ใช่ของ มันไม่ใช่อันนั้นนี่หว่า มันไม่ใช่แมปเดิมที่เรามานี่หว่าทุกคน อุ้ย เฮ้ย โคตรสุดยอดเลยอะ ปลอมมาเป็น แมปเกิดของเรานะคะ สุดยอดเกือบปิดคลิปแล้ว ไม่เคยเจอ อ่ะ ก็แรนดอมรอกันไปนะคะ มาแล้ว เอ้ากดผิดตัว อ๋ออันนี้เสียงแตกมากเลยทุกคนไม่อยากเข้าไปใกล้พนักงานเซเว่นอีกค่ะ อะไรอ่ะ ทำไมเขาเลื่อนรถอ่ะ อุ้ย กระจกแตก ได้ยินป่ะทุกคน หูแตกมากค่ะคือยิ่งเสียงอู้เจอแล้วอู้น่ากลัวมากเลยเฮ้ยจำได้ฆาตกรตัวนี้เคยฆ่าเรา โอ้ เคยฆ่าเรานะคะ4 คูณ 100อ้าวเนี่ยเอาฉันไปอย่าเอาฉันไปฉันจะอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเราไม่กล้าออกลิฟต์อะฆาตกรตัวนี้โหด นี่4 บวก 100เลยอะไม่ใช่คูณนะคะ มันไม่มีคูณให้เนอะ อ่ะมาได้ละ ไม่รู้เสียงคีย์บอร์ดลั่นหรือเปล่านะคะ อะไรวะ อู้ มาละ ล่าท้าผีกันสักหน่อยอ๋ออันนี้เราจำได้เว้ย เป็นหน้ายิ้มอ่ะ อุ้ยอย่าดันฉันนะ โอ้มาถึงแล้ว ตรงนี้บ้างตรงนี้บ้าง ปิดไฟปิดไฟไว้ เขาพากัน มาแล้ว แห่กลับมาทำไมเนี่ย เข้ามาแล้วเพื่อน เข้ามาในลิฟต์แล้วเตรียมความตายได้ เราความตายนะ อุ้ยเฮ้ยลิฟต์ปิดเฮ้ยเรารอดรอด เย้รอดนะคะ สำหรับวันนี้เป็นไงบ้างคะทุกคน ก็บ๊ายบาย วันนี้ก็พอแค่นี้แหละไม่ไหวจริง มาก่อนตายแล้วก็ใช้ไอเทมเดี๋ยวจะมาก่อนปิดคลิปเราก็จะไปล่าท้าผีกันนะคะ เตรียม อาฮาย ตุงตะตุงตวงตะตุงตวงตะตุงตวง ตุงตะตุงตวง ตะตุงตวงตะตุงตวง อ่ะอันนี้ลิฟต์ใช่ปะ อะไรอ่ะ วิเรากล้าที่สุดแล้วค่ะแค่นี้การ์ตูนแคทเรายังไม่เคยเจอเว้ย
แต่ฟู จะได้ชาร์จ
การ์ตูนแคทเรายังไม่ได้เคยเจอ เมื่อกี้เสียงพี่แล้วนะคะ อู้อู้เอาอะไรอ่ะ โคตรน่ากลัวเลย จบกันด้วยการ์ตูนแคทที่เราจะไปให้มันฆ่าเรานะคะ อ้าวเรายังไม่ทันได้เจอแต่การ์ตูนแคทเลย ก็ไปที่ละทุกคนอ้าวปิดเสียงด้วย ลิขสิทธิ์มากเลยอ่ะปิดเสียงเลยนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายไปละ เอาแป๊บนึงทำไมมันไม่ยอมให้เราอัดเนี่ย เราใช้อัด เราใช้ Windows บวก G อัดนะคะ